ยังคงเป็นประเด็นร้อนในแวดวงบันเทิงเกาหลีใต้สำหรับกรณีฉาวของนักร้องหนุ่มซึงรี รวมถึงมีการเปิดเผยว่ามีคนดังของคนไทยเข้าไปพัวพันด้วยทำให้คนบันเทิงไทยที่สนิทกับซึงรีอย่างก้องกรุณและณัฏฐ์เทพหัสดินก็โดนโยงไปด้วย โดยณัฏฐ์ชี้แจงนะคะทันทีว่ารู้จักกันจริงแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของซึงรีแน่นอน
ผมจะแต่งงานแล้วอย่าหาเรื่องให้ผมซี่ผมก็คงไม่ต้องแถลงข่าวหรอกมั้งว่ามันไม่ใช่ผมอะไรอย่างเงี้ยคือที่มันหลุดออกมา เพราะว่าเราไม่ได้ไป ไองานปาร์ตี้อะไรนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือว่าผมเจอซึงรีครั้งสุดท้ายนี่น่าจะประมาณแบบ6 ปี 7-6 ปีที่แล้วเราก็ไปแบบคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มีแบบอะไรอย่างที่มันออกข่าวมา
นานแล้วนะ
ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เราสนิทด้วยอะครับก็สงสารที่เขาต้องเจอกับข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ความจริงมันอะไรยังไงเราก็ไม่รู้ เพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรกับเขาอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์นั้นด้วยนะครับก็ส่งใจไปให้แล้วกัน เราไม่รู้จะทำไงเนอะนอกจากแบบส่งกำลังใจไปให้เราก็แบบ คือในฐานะเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งอะครับก็แบบอยากให้เขาผ่านพ้นตรงนี้ไปได้โดยที่แบบ แบบปลอดภัยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรมากไปกว่านี้แหละจริงๆผมพูดแทนพี่ก้องได้เลยนะเพราะว่าผมสนิทกับพี่ก้องมาก
ไม่ได้ถาม อ๋อคนที่รู้จักกับพี่ก้องจริงๆเรารู้อยู่แล้ว
พี่ก้องเนี่ยเป็นคนที่รักซึงรีมากเขาสองคนนี่คือแบบเป็นเพื่อนรักที่แบบ ที่เราเห็นแล้วรู้สึกแบบมันน่ารักดีอะเหมือนกับที่ผมสนิทกับพี่ก้องอะแล้วพี่ก้องเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆก็ไม่ผมก็ไม่แปลกใจที่พี่ก้องออกมาให้กำลังใจซึงรีอย่าไปแบบถล่มอะไรพี่ก้องเลยครับเขาก็แบบ เขาเป็นคนรักน้องจริงๆอะรักพี่รักน้องรักเพื่อนมากๆ
คือในงานเดียวกันนะครับพัดพัดรัดฟ้าหวานใจของคุณก้องกรุณเองก็มาร่วมงานด้วยยืนยันนะฮะว่าก้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่โพสต์ภาพคู่แค่ต้องการส่งกำลังใจให้เพื่อนครับ
ได้ยินข่าวแบบแรกก็ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเขาก็รู้ว่าเขาสนิทแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเขาด้วยความที่เรารู้จักเขาด้วยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงเหมือนในเมืองไทยเวลามีคนพูดถึงซึงรีก็อาจจะคิดถึงพี่ก้องอะไรแบบนี้มันก็เลยน่าจะเป็นเพราะเรื่องนั้นมากกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาโดนโยงก็คือเรื่องแค่ว่าอะไรนะที่เหมือนเรื่องคอมเมนต์ว่าโอเคเรา
อืม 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 คอนเน็ก อืม อืม อืม
support นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตัวเขาเองอ่ะเขาอ่ะ
อืม
เหมือนตั้งใจแค่ที่จะ support น้องในแบบให้กำลังใจเฉยๆแล้วเขาก็เลยคิดว่าเขา
อืม
ก็พิมพ์ไปชัดเจนนะเคลียร์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาต้องการที่แค่จะ
อืม อืม
support ว่าโอเค
support
you เป็นน้องเรานะ